สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch dot com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับเป็นคำถามนะครับที่เด้งเข้ามานะครับสอบถามนะฮะก็บอกว่าการทำ CSR เนี่ยนะครับมันเป็นสร้างแบรนด์ได้หรือเปล่านะครับหรือเราบอกว่า CSR เนี่ยเป็นการทำ Branding ได้หรือไม่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็เลยขอหยิบเอามาอธิบายใน episode นี้แล้วกันนะครับแต่ผมตอบแบบสั้นๆก่อนเลยได้ชัวร์นะครับแต่ว่าได้แล้วดีไหมอีกเรื่องนึง ได้แล้วมันเกิดผลอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะขอหยิบมาบางส่วนมาอธิบายเรื่องนี้นะฮะใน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  episode นี้แล้วกันนะครับอ่ะ ทีนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องคุยเรื่องต้นก่อนคือว่า CSR นะครับมาเพราะฉะนั้นคือเวลาเพราะเราเราเราเข้าใจก่อนว่ามันมันมันเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความคิดหลายอย่างมาประกอบกันนะครับ CSR คืออะไรคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ามันคือการ เรียกว่าการบริจาคใช่ไหมครับทำปลูกปลูกป่านะครับไปทำอะไรก็ตามที่ เช่นพวกแบบไปช่วยเหลือนะครับหรือบางทีก็เป็นการบริจาคต่างๆเป็นต้นนะครับนี่แคมเปญที่เราเห็นพวกโฆษณาหรือตามธุรกิจใหญ่ๆชอบทำใช่ไหมฮะอย่างเช่นจะมีสมัยก่อนจะมี เบียร์ยี่ห้อหนึ่งก็แจกผ้าห่มใช่ไหมบางคนก็จะเป็นแบบเรื่องของการช่วยน้ำท่วมอะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้ก็คือ CSR ถูกป่ะครับก็คือเราคิดว่ามันคือการการที่ธุรกิจช่วยเหลือสังคมใช่ไหมครับแต่จริงๆถ้าเกิดเราเรากลับไปนะครับกลับไปตัวที่ตัวเป็น แก่นของมันจริงๆเนี่ย CSR มันก็คือ Corporate Social Responsibility นะครับ การมีความรับผิดชอบต่อสังคม ความหมายของมันคืออะไรและมันมีบทบาทกับการตลาดยังไงนะครับผมอธิบายแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะฮะ CSR เนี่ยถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในในในเมืองไทยเนี่ยนะนะครับมันถูกพูดถึงกันเยอะมากประมาณปีช่วงปี สองพันเก้า สองพันสิบ นะครับ มันเป็นช่วงยุคสมัยที่การตลาดก็ถามบอกว่า ผมผมผมมองอย่างนี้นะ การตลาดมันก็คงถามว่า จะพูดอะไรต่อดี <laughs> ใช่ไหมคือนักการตลาดมันจะเป็นอารมณ์แบบเหมือนพอมันหมดมุกแล้วอ่ะมันต้องหาเรื่องใหม่มาพูดเรื่อยๆอ่ะใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องแบบว่าเอ่อพยายามหาจุดแปลกใหม่นะครับมามามาขายอ่ะใช่ไหมฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ยังไม่มีสิ่งที่ชื่อว่าเอ่อโซเชียลมีเดียคือ Facebook มันจะเพิ่งเกิด Twitter มันยังเล็กๆมากอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบเอ๊ะเราพูดเลยดีใช่ไหมนักนักการตลาดก็แบบว่าฉันก็ทำแบรนด์ไปแล้วนะฮะฉันก็ทำโฆษณากันมาแล้วเอ๊ะแล้วทำอะไรดี ไอ้คอนเซปต์ CSR เนี่ยมันเลยเกิดขึ้นมานะครับจริงๆมันเกิดมานานแล้วนะมันก็บอกว่ากูถ้าเกิดไปอ่านหนังสือจริงๆก็ มันเกิดแบบอุ้ยเก่ามากนะครับแต่ว่า มัน คือพอคือพอมันเริ่มไม่มีของขาย <laughs> มันก็หาของขายใหม่ไปเรื่อยๆนี่นี่คือนี่คือนี่คือสิ่งที่นักนักการตลาดทำอะนะฮะนะครับเขาก็เลยแบบว่าเอ้ยนี่เราไปเนี่ย เราขายความดีไงเราขายความดีเราเรามาทำดีกันใช่ไหมครับเพราะว่าการทำดีเนี่ยมันทำให้แบบองค์กรเนี่ยมันถูกมองว่าแบบเฮ้ยคุณมีธรรมาภิบาลคุณซึ่งซึ่งจริงๆตอนนั้นมันเกิดขึ้นจากอ่ามีมีกระแสอีกแบบหนึ่งนะมันคือกระแสที่ว่าอ่าเหมือนธุรกิจแบบโอ้ทำไมมัน ละโมบเหลือเกินนะฮะธุรกิจมันแบบจะโกยกันเหลือเกินใช่ไหมมันก็นายทุนอะใช่ไหมครับแล้วก็พออย่างนั้นปุ๊บธุรกิจที่มีความใจดีนะธุรกิจที่มีความดีเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เลยสร้างความแตกต่างได้นะครับและการตลาดก็จะบอกเนี่ยเอ้ยงั้นเราทำ CSR กันเถอะนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงที่มีการพูดประเด็นเรื่องทำ CSR เยอะมากใช่ไหมฮะแต่แต่หลังจากที่ digital marketing เข้ามาปุ๊บเรื่อง CSR ก็หายไปเลยฟิว <laughs> ไม่ไม่ค่อยถูกพูดถึงอีกเลยนะครับกลายเป็นเรื่องที่แบบว่าอุ้ยมีการพูดถึงกระติ๊ดหนึ่งนะครับอ่ะแล้วก็กลายเป็น อย่างที่หลายๆคนจะรู้จักตอนนี้คือมันกลายเป็นกิจกรรม <laughs> มันกลายเป็นกิจกรรมประจำปีของบางองค์กรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แบบเอ่อแล้วแล้วทำให้หลายๆคนเข้าใจว่าก็ CSR ก็คือนี่ไงไปบริจาคไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเนื้อแท้ของ CSR ไม่ใช่การไม่ใช่การบริจาคนะ <laughs> ไม่ใช่ เอ่อ การบริจาคเป็นส่วนหนึ่งของ CSR นะครับแต่ CSR มีอะไรมากกว่านั้นนะครับ CSR เนี่ยเอ่อหลักการของมันคือ วิธีคิดที่ทำให้ธุรกิจแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับผ่านกระบวนการทำธุรกิจของตัวเองนะครับ เพราะธุรกิจเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ธุรกิจได้ประโยชน์จากสังคม ธุรกิจตักตวงจากสังคมก็ก็คุณไปเอาเงินจากจากอ่าเอาเงินจากอ่าประชาชนผู้บริโภคผู้บริโภคเป็นส่วนหนึ่งสังคมถูกไหมเพราะฉะนั้นธุรกิจก็ต้องรับผิดชอบกับสังคมเช่นธุรกิจต้องไม่สร้างภัยนะฮะไม่สร้างภัยกับสังคมธุรกิจต้องพยายามช่วยเหลือสังคมธุรกิจต้องตอบแทนคืนสังคมนี่คือนี่คือหลักการแบบง่ายๆเลยใช่ไหมครับก็คือความรับผิดชอบอะเราแสดงความรับผิดชอบต่อสิ่งนั้นๆใช่ไหมฮะนะครับซึ่ง ถามว่าการทำ CSR มีอะไรแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะมาเล่าเต็มๆนะแต่ว่าคุณจะเห็นว่ามีตั้งแต่เรื่องการออกนโยบายการออกนโยบายว่าเราจะทำอะไรและเราจะไม่ทำอะไรนะครับเช่นเราจะทำนโยบเราจะดำเนินธุรกิจนะครับโดยที่นะฮะเราจะ ไม่ทำนะครับสิ่งที่มันเป็นกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจุดๆอย่างนี้เรามีนโยบายที่เราจะนะครับพยายามที่จะคืนนะครับสิ่งแวดล้อมให้กับสังคมอะไรก็ว่าไปเป็นต้นนะครับหรือเราจะเป็นเรื่องของการออกนโยบายแม้กระทั่งเรื่องของ พนักงานนะเพราะพนักงานก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนะเพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่าการดูแลพนักงานที่ดีก็เป็นหนึ่งใน CSR เหมือนกันถ้าเอาในหลักการไปเลยนะฮะนะครับอืม รวมถึงรวมถึงนะครับการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเพื่อให้เป็นมิตรหรือได้ประโยชน์กับสังคมเช่นบางบางครั้งเนี่ยมันจะมี แบบเหมือนว่า เราเราเปิดร้านอาหารที่นี่นะฮะเราเปิดร้านอาหารที่หรือเปิดออฟฟิศที่นี่นะครับออฟฟิศที่นี่เนี่ยเพื่อให้บริการกับสังคมนะครับให้สังคมตรงนั้นได้ประโยชน์ให้ community นั้นได้ประโยชน์เป็นต้นอ่ะเนี่ยนี่ก็เรียกมันก็เป็นเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ให้สังคมนั้นได้ประโยชน์ใช่ไหมฮะหรือเช่นจ้างคนในจ้างคนในพื้นที่มาทำงานแทนที่จะเอาคนอื่นไปทำอะไรเป็นต้นเพื่อให้คนพื้นที่เกิดงานอ่ะอ่ะนี่ก็แบบได้หรือมันก็เคยมีอย่างเช่นบัตรเครดิตอย่างเงี้ยเขาบอกว่า เราจะคืนนะฮะเราจะคืนกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ให้กับนะฮะมูลนิธินั่นมูลนิธินี่ว่าไปก็คืออันนี้มันคือการบริจาคนะฮะซึ่งการบริจาคมีหลายแบบนะบางคนก็ใช้วิธีการบริจาคแบบเอาเงินก้อนเลยคือฉันมีกำไรเอามาให้เลยอีกอันนึงก็คือเป็นการออกแบบเพื่อให้คนอื่นมีส่วนร่วมในการทำบุญครั้งนี้เช่นเอ่ออย่างอย่างผมผมก็เคยทำอย่างเช่นหนังสือเนี่ยผมบอกว่าผมออกหนังสือมาหนังสือเล่มนี้นะครับผมบอกเลยว่า รายได้ทั้งหมดไม่หักกำไร ไม่คือแบบว่าเอาไปหมดเลยนะครับบริจาคจบ คือผมเหมือนเหมือนผมใช้หลักการวิธีคิดว่า ความรู้ของผมมันเป็นประโยชน์ และผมอยากให้ประโยชน์เนี้ยมัน ส่งต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นความรู้อันนี้ผม เหมือนผมให้บริจาคเลยคือคุณซื้อหนังสือผม หนังสือรายเงินที่ได้เนี่ยผมบริจาคหมดเลย แปลว่าเราช่วยกันเราเราช่วยกันนะแปลว่าเราช่วยกันผมก็ช่วยในการสร้าง ไปสร้างประโยชน์ให้กับคนซื้อหนังสือ และคนซื้อหนังสือคุณก็ร่วมกับผมสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นเนี่ยเนี่ยนี่เป็นต้นนี่คือเรื่องของลักษณะของการการการออกแบบนะการออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับหรือบริการต่างๆเพื่อให้เกิดการดึงการมีส่วนร่วมนะครับในการทำดีต่างๆนั่นเองซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นจากการที่บางครั้งธุรกิจเห็นว่าอ่ามันธุรกิจสังคมนะสังคมมีปัญหาอะไรบางอย่างองค์กรบางอย่างมีปัญหาอะไรบางอย่างและอยากช่วยเหลืออยากเข้าไปสนับสนุน support เป็นต้นนะครับปัจจุบันก็มีหลายๆโครงการของหลายๆบริษัทนะครับที่ ถูก ทำถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆอย่างเช่นเรื่องของ ดี แท็ก เนี่ยนะครับบริษัทเก่าผมต้องพูดก่อนเดี๋ยวต้อง declare ก่อนนะครับ ดี แท็ก เนี่ยเขาจะมีเรื่องของ cyberbully ใช่ไหมเขาจะพยายามรณรงค์เรื่องนี้ตลอดเวลาใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดว่าคุณจะเห็นบางบริษัทเนี่ยก็จะเป็นโฟกัสเรื่องของครูบางโฟกัสบางบริษัทโฟกัสเรื่องของเด็กนะครับ เอส ซี จี ไปเรื่องของ เอส ซี จี ปตท.ไปเรื่องของอ่าใช่ว่าอะไรฮะสิ่งแวดล้อมต่างๆไปซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้นะเพราะธุรกิจของเขาจะมีมีส่วนหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม <laughs> ใช่ไหมครับมันก็จะแบบว่าเขาก็ต้องลงทุนลงทุนในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจังด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับอ่ะ นั่นก็คือภาพลักษณ์ของ CSR นะครับและทีนี้ถามว่า CSR สร้าง branding ไหมนะครับทำเป็น CSR เป็นการสร้างแบรนด์ไหมผมบอกว่าเอาก็ก็ใช่แหละนะครับเพราะว่าอะไรเมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีคนได้รับผลกระทบนะ มีคนได้รับผลกระทบจากการที่ธุรกิจเลือกจะทำนะครับธุรกิจการการกระทำบางอย่างที่เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมเช่นนโยบายต่างๆไปเป็นต้น ซึ่งพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นกับผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงเช่นคนร่วมกิจกรรมองค์กรที่ได้รับอะไรต่างๆไปนะฮะหรือคนที่ได้รับข่าวสารจากการประชาสัมพันธ์โครงการออกไปใช่ไหมอ่ะเป็นต้นนะครับอ่ะซึ่งพวกนี้ก็ทำให้คนมีภาพจำบางอย่างกับองค์กรว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ทำอะไรบางอย่าง องค์กรนี้เป็นองค์กรที่มีความคิดอะไรบางอย่างมีแนวคิดอะไรบางอย่างที่ที่ทำโครงโครงการแบบนี้เกิดขึ้นหรือไปทำสิ่งนี้เหล่านี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการสร้างภาพจำเหล่านั้นนะฮะหรือภาพจำที่เกิดขึ้นมันก็คือแบรนด์ไงถือว่าถ้าเกิดเราอธิบายในหลักทฤษฎีการทำ branding คืออะไรมันก็คือการสร้างภาพจำนะครับให้ภาพภาพจำให้กับ ผู้บริโภคว่าเขามีมุมมองหรือเห็นองค์กรเราเป็นแบบไหนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าการทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เกิดภาพจำมันก็เป็น branding อยู่แล้วนั่นเอง ก็และนี่ก็นี่คือนี่นี่ก็คือแบบคำตอบแบบง่ายๆเลยว่าการทำ CSR เป็น branding ไหม ก็ก็ใช่นะฮะมันมันมันก็สามารถเป็นอย่างนั้นได้ แต่ part ตรงนี้แหละครับที่มันจะ sensitive นิดนึง คือ ด้วยมุมมองแบบนี้ทำให้นะฮะเกิดการวางเกิดการวาง CSR ในมิติที่ ไม่เหมือนกัน ผมไม่ได้บอกว่าไหนผิดนะฟังกันนะ แต่แต่ผมเล่าผลกระทบให้เห็นแบบนะฮะแล้วก็เราไปคิดเองแล้วกันแบบไหนดีไม่ดีนะหรือองค์กรคุณแบบไหนนะแบบแรกคือเขาใช้การตลาดเข้ามาช่วยทำให้ CSR เนี่ย ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นหมายความว่า เวลาเราธุรกิจเรามีโครงการอะไรบางอย่าง เราก็อยากให้โครงการนี้ได้รับผลที่ดีนะครับมีเอ่อใช่ไหมล่ะมีคนเข้าร่วมเยอะนะครับมีคนได้รับผลประโยชน์จากเรื่องนี้เยอะหรือสร้างการตระหนักรู้เรื่องนี้เยอะมากๆเช่นอย่าง ดี แท็ก เขาจะบอกว่าอยากให้คนตระหนักรู้เรื่อง Cyberbully เยอะๆมากเขาก็เอา Marketing มาลงเลยฮะแบบว่าทีม Marketing มาช่วยกันทำนะครับเอางบประมาณใส่เข้าไปนะครับทำหนังโฆษณาอะไรก็ว่าเพื่อ ปลุกจิตสำนึกอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมนะครับอ่ะซึ่งอันเนี้ยนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการใช้ Marketing การใช้ Marketing นะ อ่ามาช่วยนะครับในการทำให้ไอเดียหรือโครงการเนี้ยมันประสบความสำเร็จ นะครับเอออันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะ <laughs> อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นเรื่องของการ เราเอา CSR มาใช้เป็น Marketing Tools หมายความว่า ฉันเอา CSR เนี่ยมาใช้เป็นการสร้างภาพลักษณ์ขององค์กร คือคือโจทย์ชัดเจนมากเลยเราจะเราเราจะเอามันมาเอามาสร้างภาพ <laughs> เราจะเอามาทำให้เราภาพลักษณ์องค์กรเราเป็นดีเราจะเราทำขึ้นมาด้วยจุดประสงค์ว่าเราอยากให้ภาพลักษณ์องค์กรเราดี ซึ่งซึ่งอันเนี้ย มันผมผมมักจะคุยแบบ คือ คือผมก็บอกว่า ผิดไหมหรอ มันคงไม่มีใครกล้าบอกว่ามันผิดอ่ะมันคือผมฟันธงเป๊ะๆไม่ได้หรอกแต่แต่ถามว่าเหมาะสมไหมผมว่าอันนี้ไปคิดไปคิดเอาเองละกันคือ คือเราทำดีเพราะเราอยากให้มันเกิดสิ่งดีหรือทำดีเพราะอยากให้คนมองว่าเราเป็นคนดี นึกออกไหมฮะเราทำดีเพราะเราอยากให้มันเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือเราทำดีเพราะเราต้องการให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนดี มันไม่เหมือนกันนะ <laughs> มันไม่เหมือนกันนะมันเหมือนกับที่เราอาจจะเห็นเพื่อนบางคนไปทำอะไรบางอย่างมาแล้วเราบอกว่าอันนี้สร้างภาพ กับไอเนี้ยเฮ้ยนี่เขาทำเขาแบบเขาจริงใจเขาอยากต้องการอย่างนี้จริงๆพอพอพอนึกภาพพอนึกภาพตามแล้วจะเห็นอย่างนี้นะฮะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกว่า เออ ผมคงไม่สามารถบอกได้ว่าแบบไหนดีกว่ากันนะเพราะว่าแต่ละองค์กรก็คงมีโจทย์ที่เหมือนกันแล้วก็มีมุมมองต่อเรื่องนี้แตกต่างกันแต่แต่ผมก็จะบอกว่า เอ่อ ผู้บริโภคเนี่ยหรือคนที่รับรู้ไอ้โครงโครงการพวกนี้เนี่ย เขาก็มีมุมมองต่อสิ่งเหล่านี้นะเหมือนกับที่เราเห็นนี่แหละก็คือ เราเห็นโครงการนี้ปุ๊บแล้วก็แบบมองบนแบบอืมอันนี้ อันนี้สร้างภาพนะ <laughs> เอออันนี้มันอันนี้อันนี้คุณอันนี้คุณไม่ได้คิดว่าคุณอยากทำดีนี่ อันนี้คือคุณหาประโยชน์ ใช่ไหมแปลว่าคุณแบบว่าเรามองว่าเราเราเห็นว่าอันเนี้ยคุณหาประโยชน์บริษัทหาประโยชน์จากการทำดี มากกว่าทำดีแล้วได้ประโยชน์ฟังดีนะเออคือคือเหมือนชัดเจนว่าคุณต้องการหาประโยชน์จากการเป็นคนดี อันเนี้ยมันเกิดความรู้สึกแบบนึง แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำดีจนเรารู้สึกดีแล้วเราอยากให้คุณได้ประโยชน์มันจะอีกแบบนึงนะ <laughs> ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเราหรือถ้าเกิดเรื่องนี้ไปวิเคราะห์ต่อนะเราจะคิดต่อว่าเออเฮ้ย เออซึ่งซึ่งซึ่งคนถามเนี่ยพอดีเขาทำวิจัยอยู่นะผมก็เลยผมก็เลยบอกเขาต่อนิดนึงแล้วกันนะครับไหนๆละนะฮะว่าลองไปนั่งคิดต่อกันดีนะว่า จุดไหนนะครับที่ทำให้ CSR กับ Branding เนี่ยมันมันกลับ มันมันพลิกกลับหมายความว่าการทำความดีหรือมันมีมันมีเงื่อนไขอะไรหรอจนทำให้คนแทนที่จะรู้สึกดีนะครับกับการทำดีกลายเป็นคนรู้สึกแย่กับการทำดี นะครับหรือเช่นรู้สึกมันเฟก <laughs> เป็นต้นใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปคิดต่อนะแล้วก็เราอาจจะไปแบบว่าเออไอแบบอาจจะแบบเอ๊ะมันมันเพราะอะไรมันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมครับแล้วก็น่าลองคิดนะครับแต่ว่าผมหยิบมาเล่าสู่ฟังแล้วกันนะครับว่า CSR การสร้างแบรนด์ได้ไหมนะครับ CSR มันช่วยไหมก็ผมคิดว่าทุกคนน่าจะ พอเห็นภาพนะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะเห็นข่าว CSR กันอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับและหลายองค์กรเองก็คงจะมีการทำ CSR ด้วยนะครับเป็นกิจกรรมต่างๆไปนั่นเองนะครับโอเคนั่นคือสิ่งที่เอามาแลกเปลี่ยนกันใน episode นี้นะครับและติดตามกัน episode หน้านะครับว่าจะหยิบเรื่องไหนคุยกันอีกนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ